วิกเอาแม่น
ครับตามด้วยสีเหลืองครับสีเหลืองโรงพยาบาลหนองคายนำโดยท่าน แพทย์หญิงนิริมนต์สกุลครู ขอเสียงสีเหลืองหน่อย สวยงามครับสวยงามและก็เยอะที่สุดนะครับที่สีเหลืองสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวนี้เราจดทะเบียนสมรสได้ทุกเพศทุกวัย
ขบวนขาดครับขบวนขาด
เอาสวยๆนะ
ดูครับ
แม่ก็เปรียบเมียแท้เมียยาง
สุดยอดเลยรถเสบียงน่ะ
ข้ามถนนสี่แยกไปแล้วนะครับ ความปลอดภัยที่หักนะครับ ทุกวันนะครับและนี่จากนี้แบบน้อยนี่ยังตามอยู่นะครับที่นักวิ่งเลยนะครับก็ก็วันเสาร์เสาร์ที่แล้วนะครับก็จากวิ่งนะครับจากกิจกรรมของโรงพยาบาลหนองคายสร้างสุขภาพด้วยการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง นะครับและปีนี้
เออเขามีอำนาจได้ตามกฎหมายว่าที่ เจ้าเคย อ่า ก็ได้แล้ว ใส่วิชามาเนาะ ถ้าเจอเจอปัญหามาเจ้ารับผิดชอบ เออ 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 หัวหน้าหัวหน้า เออ เดี๋ยวหัวหน้าเขาจะคุยกันไหมแม่นบ่ล่ะให้ไปบอกก่อน
ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยก็หก แปดชั่วโมงนะครับนอนให้หลับนะครับพักผ่อนให้ดีนะครับแล้วก็ไปโรงเรียนใช้นะครับสุขภาพดี
ว่าไอ้
นะครับแบบนี้
ไอ้ไอ้
นะครับลดโรคต่างๆได้ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดนะครับไม่เครียด
จีน ไอ้จำได้ที่ ที่ที่ที่กับมันก็ใช้ตรวจน่ะ แต่เขาไม่ได้หยัง
นะครับของปีนะครับมากถึงว่ามากกว่าทุกปีเลยนะครับปีนี้มหกรรมกีฬาสาธารณสุขนะครับนะครับขอบคุณกันครับผู้หลายเวลาการเออ เอาไปไหนเยอะ ยาคือ อันนี้ใหม่ได้นะครับ
พูก็จะเป็นวงกลางวงดุริยางค์กลางนะคะ แล้วก็ หน่วยกลางถัดมาจากกองกลางนะคะ ก็จะเป็น ก็เป็นวงโยธวาทิตนะคะของโรงงานมากเลยนะคะ
พร้อมเพรียงมากครับ ขอเสียงปรบมือให้วงโยธวาทิตโรงเรียนกรุงเทพวิทยาคารคร
ขอเสียงปรบมือให้วง โยธวาทิตโรงเรียนปทุมัเทพค่ะ
บ เราก็จะได้เห็นน้องๆลูกๆของเรานะครับในแต่ละครั้ง
ค่ะก็เป็นน้องๆในจังหวัดหนองคายของเรานะคะ เรียกว่า ค่ะ ตอนนี้กลางนะคะกำลังเคลื่อนตัวผ่านหน้าท่านประธานนะคะขบวนการของเรานะคะก็จะมีเชียร์ลีดเดอร์ทั้งหมดสามท่านนะคะ ผู้ถือป้ายกีฬาสีสองท่านนะคะ แล้วก็นางฟ้าอ่าวไทยสามท่านนะคะถัดจากนางฟ้าอ่าวไทยนะคะจากจันทบุรีตราดและระยองค่ะ
สวยจนแทบจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
สวยมากค่ะ
ครับ
นะคะ มาในคอนเซ็ปต์
Low carb ไม่ใช่ low คอโปรตีนอย่าให้ขาด carb อย่าให้เกินเพิ่มเติมด้วยไขมันดีครับ ขอแอนสีเขียวนะสีเขียว อาร์ เอส อี
นะคะก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะก็จะเป็นโซนใต้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยของสพพลพิสัยนะคะเฝ้าไร่รัตนะและ
Carb อย่าให้เกินเพิ่มเติมด้วยไขมันดีครับ
ค่ะ ถัดจากสีชมพูก็จะเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียน
ตอนนี้สีเขียวก็ได้เดินทาง
ท่านประธานนะคะ สวยงามมากดรัมเมเยอร์ทั้งสองท่านนะคะ แถมยังมีการนับขานับอย่างไรนะคะ และก็นักกีฬานะคะในสีเขียวนี่ก็หน้าตายิ้มแย้มนะคะถึงจะร้อนแดดก็ช่างนะคะ แต่ก็ยังยิ้มอยู่นะคะ
แจ่มใส แข็งแรงนะทุกคนนะฮะ
ค่ะ ขอสีขอเสียงสีเขียวหน่อยค่ะ โอ้สุดยอดมากนะคะ สีเขียวแค่นี้สีอื่นอย่ายอมนะคะ เพราะว่าสีเขียวเป็นจุดเริ่มต้นให้เพื่อนนะคะ
สีเขียวว่าคนดีดีนะฮะ
ค่ะ สำหรับสาธารณสุขของตามมาด้วยตอนนี้สีน้ำเงินนะคะกำลังจะเดินผ่านหน้าท่านประธานนะคะสีน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ ผู้ถือป้ายและก็ดรัมเมเยอร์นะคะ
ขาวงดงามครับแสงสว่าง
สีน้ำเงินนี่คัดอายุมาหรือเปล่าคะ มีแต่เด็กๆเลยนะคะเนี่ย
ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อยคร
ขอเสียงสีน้ำเงินหัน่อยค่ะ
บ
เรียกว่าสีน้ำเงินคัดแต่อายุห้าสิบร้อยยี่สิบลงมานะคะ เดินขบวนนะคะ มีแต่เด็กๆนะคะ
ครับตบท้ายด้วยขบวนแฟนซีของสีน้ำเงินมีไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สีที่เดินเข้ามาสนามสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีเหลืองนะคะ เป็นโร
นี้สีชมพูกำลังเดินเข้าบริเวณประธานพิธีนะครับ ก็จะกำลังผ่านท่านประธานนะครับ
ค่ะดรัมเมเยอร์สวยมากนะคะ ทั้งสามท่านผู้ถือป้ายก็สวยหล่อสมนะคะ สีชมพูก็มาในสโลแกน low carb ไม่ใช่ low cal โปรตีนอย่าให้ขาด carb อย่าให้เกิน เพิ่มเติมด้วยไขมันดีนะคะ อ๋อ วันนี้มาด้วยกองเชียร์ทีมแบบเชียร์ด้วยนะคะข่มคู่ต่อสู้นะคะ
สีชมพูมากันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ประกอบไปด้วยกพสโพนพิสัยเฝ้าไรรัตนวาปีและโรงพยาบาลวิสัยเวชครับ
นอกจาก สีชมพูนะคะ ตอนนี้ ขบวนนักกีฬานะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ทุกท่านมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะถัดจากสีชมพูนะคะ ก็จะเป็น วงโยธวาทิตนะคะของ
และนะคะคทากรค่ะหมายหนึ่งนะคะนายแพทย์ณัฐพลรุจิระ
ค่ะ ขอเชิญนักกีฬาครบเกินที่หลังประรำพิธีณเวลานี้ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนสีของเรานะคะ กำลังรอสีเหลืองนะคะเข้าสู่ลำดับการจัดขบวนนะคะ
มาแฮมมาแฮม หมอแฮม หมอแฮม
สีเขียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สีน้ำเงินนะคะ สีชมพูนะคะ ตอนนี้เหลือสีเขียวนะคะ ซึ่งอ๋อเหลือสีเหลืองขอโทษค่ะ ค่ะ สีเขียวนะคะก็จะเป็นในส่วนของทัพคปสอนะคะท่าบ่อสีเชียงใหม่สังคมและก็โพตากนะคะ สีน้ำเงินนะคะก็จะเป็นในของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองคาย สปสวสักไกร สากลออมทรัพย์ สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ด่านควบคุมโรคติดต่อ ระหว่างประเทศจังหวัดหนองคาย และเทศบาลเมืองหนองคายครับ
ค่ะขบวนถัดมานะคะก็คือจะเป็นสีชมพูนะคะ
ครับพี่ ครับ
ครับผม
สีชมพูนะคะก็จะเป็นในโซนของโพนพิสัยนะคะเฝ้าไร่รัตนวาปีและก็
นั่งนั่งนั่ง
ครับ
โรงพยาบาลพิสัยเวชค่ะ
ครับ ดูหน้าที่เลย
ท้ายคือสีเหลืองของเรานะครับ ก็คือโรงพยาบาลหนองคายครับ
ก็ บัตรอะไรของกู
ค่ะในแต่ละขบวนนะคะก็จะมีคอนเซ็ปต์นะคะ
เฮ้ย ยอดน้อง
จัดนะคะในเรื่องของการรณรงค์นะคะให้ประชาชนสุขภาพดีเจ้าหน้าที่มีความสุขนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะปัญหาสาธารณสุขของเรานะคะ ก็คือจะในเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี นะคะจะมาแรงเลยนะคะ ซึ่งสีที่ คอนเซ็ปต์ในเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะคะก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือสาธารณสุขหนองคายร่วมใจนะคะ ขยับกายขยับใจขยับกายขยับใจห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี นะคะ
ส่วนสีน้ำเงินนะครับ มาในคอนเซปต์เมืองแห่งการออกกำลังกายครับ
ค่ะนอกจากในเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะคะ เราก็จะต้องดูในเรื่องของโภชนาการนะคะ ในเรื่องการนับ carb นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ low carb ไม่ใช่ low cal โปรตีนอย่าให้ขาด carb อย่าให้เกิน เพิ่มเติมด้วยไขมันดีค่ะ
ครับผมในเวลานี้ขอเชิญนักกีฬาคบเพลิงที่บริเวณด้านหลังของประรำพิธีครับผม
ค่ะและสีสุดท้ายนะคะ เรียกว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ แล้วนะคะ ในส่วนของโรงพยาบาลหนองคายนะคะ ก็จะก้าวสู่การเป็น Medical Hub นะคะ แห่งลุ่มน้ำโขงนะคะ เรียกว่าอายุ